แท่นจัดการส่วนกลางแบบลอยตัวเขิ่นลี่ หกหนึ่ง ในบ่อน้ำมันขนาด หนึ่งร้อย ล้านตันในทะเลโป๋ไห่ของจีน ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีความสูงประมาณ สามสิบหก เมตรครึ่ง ซึ่งเทียบเท่ากับอาคารที่พักอาศัย สิบสาม ชั้น เนื้อที่เงาจากแสงอาทิตย์เทียบเท่ากับสนามบาสเกตบอล สิบเอ็ด สนาม มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ตัน เป็นบล็อกที่หนักที่สุดในบ่อน้ำมันโป๋ไห่ค่ะ ขนาดน้ำหนักนี้เกินขีดความสามารถของเครนลอยน้ำนอกชายฝั่งนะคะ ดังนั้นจึงใช้เทคโนโลยีการลอยตัวในการติดตั้งกลางทะเล แกนหลักของเทคโนโลยีการติดตั้งชนิดนี้ก็คือการใช้แรงธรรมชาติและใช้เรือบรรทุกแบบปรับน้ำหนักได้ ข้อดีก็คือสามารถออกแบบ ผลิต ขนส่ง และติดตั้งโดยที่ไม่ต้องแยกชิ้นส่วน สามารถลดระยะเวลาการก่อสร้างและทำงานนอกชายฝั่งได้อย่างมาก มีความปลอดภัยในการดำเนินงานและประหยัดเงินมากขึ้นค่ะ จึงส่งเสริมให้แพลตฟอร์มนอกชายฝั่งนั้นเริ่มใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วค่ะ